ทุกคนมีเว็บตูนโปรดในดวงใจกันไหม ข้ามีนะ เรื่องเจ้าสาวราชามังกร ถ้าใครชอบเรื่องราวแฟนตาซีแฟนตาซี เรื่องนี้เลย นางเอกของเรื่องก็คือข้าลูซิน่า ลูกสาวนอกสมรสของบารอนเบก ตั้งแต่เล็กจนโตข้าถูกกดขี่มาตลอด จนกระทั่งข้าถูกท่านแม่ยกให้ไปเป็นเจ้าสาวของราชามังกรฮาคาร ถึงภายนอกเขาจะดูเป็นคนป่าเถื่อน แต่ฮาคารก็ดีกับข้ามาก ดีจนภายในใจข้าพลันรู้สึกสับสนกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่ทว่ามีข่าวลือว่าตอนเด็กๆฝ่าบาทเคยแอบชอบท่านกาเล็ตด้วยล่ะ นั่นสิ จะเป็นเรื่องจริงไหมนะ สวัสดีค่ะ พูดอะไรของเจ้าฟังไม่รู้เรื่อง พูดจาเหมือนคนโง่แบบนี้ฝ่าบาทคงหงุดหงิดน่าดู เจ้ามาที่นี่โดยที่ไม่พร้อมที่จะเป็นคู่ครองของราชามังกร สู้หนีไปซะตอนนี้เลยไม่ดีกว่าหรือยังไง เธอคนนี้คือกาเรตภรรยาของอดีตราชามังกร พี่ชายของฮาคาร ที่เธอพูดแบบนั้นคงเห็นว่าข้าผอมแห้งแรงน้อย คงไม่สามารถให้กำเนิดบุตรของราชามังกรได้ แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็เป็นถึงผู้ที่มีพลังวิเศษ ด้วยพลังวิเศษของข้านี้ พวกท่านว่าข้าจะสามารถให้กำเนิดบุตรของราชามังกรได้หรือไม่ อ๋อคงไม่มีใครรู้สินะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปอ่านเลยในเจ้าสาวราชามังกรที่ไลน์เว็บตูน